สวัสดีครับชาวลัคนาธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya วันนี้จะมาพยากรณ์นะครับให้กับชาวลัคนาธนูในเรื่องของพื้นฐานโดยรวมของดวงคู่ครองคนรักว่าวาสนาคู่ครองคนรักของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเพราะว่าครั้งนี้จะใช้ในเรื่องของโหราศาสตร์ไทยนะครับกับการพยากรณ์คำพยากรณ์นี้อาจจะตรงประมาณสัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเราไม่ได้ดูดวง โดยเจาะลึกในพื้นฐานดวงชะตาของคุณนะครับเพราะว่ารายละเอียดจะต้องดูดาวศุกร์ดาวจันทร์ด้วยนะครับในการดูประกอบแต่ว่าครั้งนี้เราจะดูแค่ดาวพื้นฐานของลักษณะ คู่ครองคนรักนะครับกับตัวคุณเท่านั้นว่าจะเป็นแนวโน้มทิศทางประมาณไหนนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya ห้าเก้า เขียนไว้กับหน้าจอเราก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูอิทธิพลของคนลัคนาธนูกันก่อนนะครับคนลัคนาธนูเนี่ยพื้นฐานของคุณเนี่ยเป็นคนธาตุไฟนะครับเป็นธาตุไฟปลายธาตุและมีดาวประจำตัวคือดาวพฤหัสบดีนะครับส่วนดาวคู่ครองของคุณคือราศีเมถุนนะครับเป็นธาตุลมปลายธาตุเช่นกัน ดาวประจำตัวของคู่คือดาวพุธนะครับพฤหัสกับพุธเนี่ยในทางโหราศาสตร์ไทยเนี่ยถึงแม้จะไม่ได้บรรจุอยู่ใน เป็นคู่มิตรคู่ศัตรูอะไรนะครับแต่ตามจริงเป็นดาวคู่มิตรกันและเป็นดาวในเรื่องของสติปัญญาทั้งคู่เลยแต่ว่าพุธเนี่ยจะเป็นสติปัญญาในทางโลกนะครับไหวพริบปฏิภาณในเรื่องของความว่องไวความรวดเร็วแต่พฤหัสบดีเนี่ยจะเป็นลักษณะของ สติปัญญาในเรื่องของความรู้ความสามารถนะครับอะไรแบบนี้เป็นต้นเป็นในเรื่องของวิชาการนะครับเป็นในเรื่องของความชำนาญหรือในเรื่องของอะไรแบบนี้ซะมากกว่าแต่ว่าพุธเนี่ยจะเป็นไหวพริบปฏิภาณในเรื่องของความรอบรู้ทั่วไปนะครับอะไรแบบนี้เนาะก็จะเป็นลักษณะของ มีความเหมือนแต่ก็มีความต่างนิดนึงนะครับแต่ก็จะดึงดูดกันและกันได้เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่ามีเรื่องของแนวความรู้ความคิดที่ไปในทางเดียวกันก็เลยเป็นดาวที่อาจจะดูสนับสนุนแล้วก็ส่งเสริมกันและกันได้ดีนะครับแล้ว ดาวประจำตัวของคุณเป็นธาตุไฟส่วนดาวคู่เนี่ยเป็นธาตุลมลมกับไฟเนี่ยนะครับในทางโหราศาสตร์ไทยที่อยู่ในเรือนตรงกันข้ามแบบนี้เป็นเรือนที่สนับสนุนกันและกันนะครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าไฟจะลุกโชติช่วงได้ก็ต้องอาศัยลมถูกไหมลมก็เลยไป ทำให้เกิด ไฟนะครับลุกโชนขึ้นมามันก็เลยเหมือนกับว่าเรากับเขาเนี่ย มีการสนับสนุนกันและกันได้ประมาณนี้ส่วนดาว ประจำตัวของคุณเนี่ยลัคนาธนูเกิดในภพสุภะของดวงโลกนะครับส่วนดาวพุธเนี่ยก็คือเมถุนเนี่ยเกิดในภพสหัชชะของดวงโลก เอา ดาวประจำตัวก่อนเกิดในภพสุภะเนี่ยสุภะหมายถึงความสำเร็จความดีงามนะครับแล้วก็ในเรื่องของความสุขความสมหวังสิ่งต่างๆส่วน ในเรื่องของดาวพฤหัสบดีหมายถึงในเรื่องของสติปัญญาความคิดความสามารถนะครับส่วนดาวพุธเนี่ยเกิดในภพสหัชชะแปลว่าพี่น้องการติดต่อการสื่อสารแล้วก็ในเรื่องของไหวพริบปฏิภาณสิ่งต่างๆอะไรแบบนี้นะครับมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่ามีแรงดึงดูดมี passion ต่อกันมีในเรื่องของความสำคัญในเรื่องของสิ่งต่างๆนะครับเป็นในทิศทางเดียวกันได้เพราะว่าเป็นอะไรที่เหมือนกับกันและกันนะครับเดี๋ยวเรามาแตกรายละเอียดกันว่าสุภะเนี่ยหมายถึงความสำเร็จหมายถึงความดีงามหมายถึงความรู้หมายถึง ตำแหน่งชื่อเสียงส่วนดาวพุธเนี่ยนะครับหมายถึงการเอาตัวรอดหมายถึงสติปัญญาความคิดความสามารถแล้วก็ค้าขายลงทุนอะไรแบบนี้ติดต่อสื่อสารเดินทางใกล้ส่วนพฤหัสบดีคือเดินทางไกลเห็นไหมคล้ายกันด้วยประมาณนี้นะครับความเหมือนแต่ก็มีความต่างเช่นกันนะครับ ชาวธนูนะครับก็เป็นคนที่มีค่อนข้างดูดูมีเป้าหมายนะครับมีในเรื่องของ อะไรที่มันเป็นแบบค่อนข้างมีความชัดเจนค่อนข้างสูงอะไรที่แบบเหมือนทำแล้วชัวร์จะมุ่งหน้าสู่ความสำเร็จตรงนั้นมีเป้าหมายมีในเรื่องของอะไรที่ชัดเจนมากๆนะครับเพราะว่า symbol เนี่ยคือเป็นรูป เขาเรียกว่าอะไรดีล่ะเหมือนเอ่อเป็นคนนะครับขี่ขี่ม้ายิงธนูธนูเนี่ยหมายถึงเป้าหมายความสำเร็จของคุณหมายถึงสติปัญญาหมายถึง การพัฒนาการเติบโตความเจริญความก้าวข้างไปข้างหน้านะครับส่วนดาวพุธเนี่ยเป็นภพสหัชชะนะครับสัตว์ของดวงโลกก็หมายถึงแบบการติดต่อการสื่อสารการพูดคุยนะครับแล้วก็ในเรื่องของเพื่อนพ้องในเรื่องของการแบบประชาสัมพันธ์ต่างๆหรือในเรื่องของญาติพี่น้องนะครับอะไรประมาณนี้ก็จะเป็นอะไรที่เหมือนกับตอบโจทย์กันและกันก็ได้เช่นกันเพราะว่าและดาวพุธเนี่ยเป็นดาวที่แบบค่อนข้างแบบรวนเลลังเลนิดนึงซิมโบลคือเป็นอ่าเขาเรียกอะไรดีล่ะคนคู่นะครับบางคนก็บอกว่าแฝดเออประมาณนี้นะครับคือคำว่าคนคู่และแฝดเนี่ยตีปริศนาในทางโหราศาสตร์แล้วแต่บุคคลจะตีได้นะครับแต่สำหรับตัวผมเนี่ยคำว่าเอ่อราศีเมถุนเนี่ยจะคิดตัดสินใจอะไรมักจะไม่เบ็ดเสร็จเด็ดขาดมักจะมีเพื่อนคู่คิดผู้การกระทำอยู่เสมอๆมักจะชอบแบบความเป็น เอ่อ ในเรื่องของ การติดต่อการสื่อสารตลอดเวลานะครับส่วนพฤหัสเนี่ยคือดาวประจำตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่อาจจะแบบเหมือน มีค่อนข้างดูมีโลกส่วนตัวนิดนึงแต่ไม่ถึงกับโลกส่วนตัวจ๋านะครับแต่มีค่อนข้างมีโลกส่วนตัวอยู่บ้างเล็กน้อยแล้วก็เป็นคนที่อาจจะปฏิสัมพันธ์กับบุคคลอื่นอาจจะไม่ได้เยอะแต่เมถุนนี่คือติดต่อสื่อสารเยอะนะครับเป็นคนที่อาจจะดู nice มี friendly พูดจาเจรจาติดต่อสื่อสารเก่งคุณอาจจะชอบคนประมาณนี้ก็ได้เพราะคุณอาจจะเป็นคนที่พฤหัสเนี่ยหมายถึงคนที่แบบมีความรู้เยอะๆนะครับแล้วก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีความคิดเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับส่วนคนพุธเนี่ยนะเมถุนเนี่ยจะเป็นคนสนุกสนานร่าเริงเป็นคนที่ชอบเจรจาชอบพูดชอบคุยคุณอาจจะชอบคนที่ดูสดใสร่าเริงดูความเป็นเด็กนะครับดูแบบสดใส นะครับ ใสๆอะไรประมาณนี้เราจะชอบคนที่แบบดูมีเสน่ห์ในเรื่องของคำพูดนะครับไหวพริบปฏิภาณเหมือนเป็นคนที่แบบดูแล้วมีเสน่ห์แบบพูดอะไรก็เข้าใจพูดอะไรก็ดูเหมือนแบบตามเราได้เยอะเพราะว่าคุณอาจจะเป็นแบบวิชาการนิดนึงอ่ะคนธนูมักจะเป็นแบบบริหารวิชาการอะไรแบบเนี้ยแล้วคนที่จะเข้าขากับเราและเข้าใจเราได้ต้องมีไหวพริบมีปฏิภาณที่ว่องไวเราพูดอะไรเราคิดอะไรเราตัดสินใจอะไรเนี่ยนะครับคู่เราต้องเข้าใจด้วยไม่ใช่ว่าคนหนึ่งคิดอย่างคนหนึ่งคิดอย่างมันมันตามกันไม่ทันน่ะดังนั้นเนี่ยราศีที่จะตามได้ทันก็คือชาวเมถุนเพราะเมถุนเนี่ยเป็นคนที่เอ่อบอก เขาเรียกอะไรเดี๋ยวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บคือแบบตัดสินใจอะไรแบบว่องไวนะถ้าถ้ามีคุณอยู่ด้วยเขาตัดสินใจไวมากนะครับแล้วก็ติดต่อสื่อสารไหวพริบทันปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเร็วมากแต่คุณจะทำอะไรช้ากว่าเขาหน่อยคิดอะไรก็ช้ากว่าเขาหน่อยแต่คุณจะคิดและได้ลึกแต่เขาจะคิดในลักษณะที่ว่าเป็นคนที่เก่งนะคู่เนี่ยแต่จะเก่งในลักษณะที่ว่าเก่งรอบด้านนะเป็นคนที่รู้แทบทุกอย่างแต่ จะไม่รู้ลึกแต่คุณเนี่ยจะรู้ลึกมากๆแต่คุณจะรู้ไม่กี่อย่างหรอกนะครับคุณก็เลยรู้คนที่ชอบ เอ่อเขาให้เกียรติให้สาระให้ความรู้เยอะนะครับคือเราเราก็จะได้อัปเดตสถานการณ์ได้จากคู่นี่แหละเพราะคู่จะเป็นคนที่ค่อนข้างติดต่อสื่อสารได้เก่งเนาะผูกพันกับญาติพี่น้องเก่งคุยกับญาติพี่น้องเก่งอะไรแบบนี้แล้วก็เป็นคนที่ดูน่ารักใคร่ของคนอื่นอะไรแบบนี้เพราะว่าอย่างที่บอกว่าสดใสร่าเริงไงเออนะครับเพราะว่าตัวแทนของดาวพุธเนี่ยคือ อ่าเขาเรียกอะไรนะในโบราณอาจารย์บอกว่าพุธนงเยาว์ โบราณบอกพุธนงเยาว์พุธนงเยาว์แปลว่ามีหน้าตาที่อาจจะดูอ่อนโยนอ่าแล้วก็มีอ่อนกว่าวัยนะครับแล้วก็มีจิตใจที่เอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะเหมือนสนุกสนานเฮฮาอะไรประมาณนี้ก็ไม่ถึงเฮฮาแต่ว่าสนุกสนานนะอืมนะครับแล้วก็คุยได้ไม่เบื่ออะไรประมาณนี้เป็นคนช่างพูดช่างเจรจาอะไรแบบนี้นะก็แล้วก็มักจะชอบตัดสินใจกับเราอะไรแบบนี้อืมนะครับเขาก็เหมือนดูให้เกียรติเราอะแต่ตามจริงเขาแบบลังเลนะแต่จริงเขาลังเลเขาอยากให้เราตัดสินใจด้วยอะไรประมาณเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเหมือนเขาแคร์เราเลยอะไรประมาณเนี้ยแต่ตามจริงอะเขาก็อาจจะแคร์แหละแต่บางคนก็อาจจะไม่ได้ถึงขนาดแคร์หรือไม่แคร์แต่เขาหมายถึงว่าเขาอาจจะแบบเหมือนลังเลต้องการตัดสินใจด้วยเพื่อเราจะได้แบบเป็นเอกฉันท์ทั้งคู่เพราะอย่างที่บอกว่าชาวเมถุนเนี่ยนะครับบางคนเนี่ยพูดพูดอย่างทำอย่างแต่ไม่ได้แปลว่าเขาสับปรับนะครับเขาเป็นคนนิสัยแบบนั้นนะวันนี้พูดอย่างพรุ่งนี้พูดอย่างแต่ไม่ได้เป็นคนนิสัยแบบไม่ดีนะครับอันนี้อย่าไปตีความผิดนะแปลว่าเขาพูดเขาจนลืมว่าเขาพูดอะไรอ่ะเพราะเขาติดต่อสื่อสารกับคนไปหมด พูดคนหนึ่งอีกคนหนึ่งพูดอีกคนหนึ่งไม่เหมือนกันแล้วอะเออก็ไม่รู้ว่าทำไมชาวเมถุนแบบคิดอะไรแล้วแบบงงๆอะแล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนฉันเคยพูดกับเธอแบบนั้นหรือเปล่าแบบนี้หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยเหมือนมีมีจิตใจภาวะพะวงอะเป็นคนที่แบบติดต่อสื่อสารว่องไวจนลืมว่าตัวเองเคยพูดอะไรเอาไว้บางทีอะเป็นแบบนั้นนะครับผมมีเพื่อนนะครับเป็นคนลัคนาเมถุนก็เลยรู้สึกว่าโอเคเขาคงเป็นประมาณนี้แหละนะแล้วในดวงชะตาก็เป็นประมาณนั้นนั่นแหละครับเป็นคนที่คิดอย่างพูดอย่างนะครับแล้วก็ลืมว่าตัวเองเคยบอกอะไรเคยพูดอะไรเอาไว้ก็เลยรู้สึกแบบอืมบางทีก็ถ้าไม่เข้าใจจะคิดว่าเขาเป็นคนไม่ไม่โอเคแต่ตามจริงอ่ะไม่ใช่นะครับเขาพูดเขาพูดกับคนอ่ะหลายคนแล้วเขาก็รู้สึกว่า ลืม ดาวพุธเนี่ยในตามตำนานชาติเวรเนี่ยบอกว่าคิดไวทำไวจนลืมลืมแม้กระทั่งทางกลับบ้านของตัวเองก็ลืมนะบางครั้ง <laughs> นะครับทางกลับบ้านของตัวเองใครที่มีดาวพุธอยู่ในราศีเมถุนเนี่ยบางทีเนี่ย ขี่รถออกมาปุ๊บเอ๊ะฉันจะไปต่อยังไงดีบางทีลืมงงว่าตัวเองจะกลับบ้านทางไหนบางทีทั้งที่บางทีก็เป็นทางกลับบ้านตลอดเวลาแต่ทำไมลืมอะไรแบบเนี้ยก็ได้แต่ความคิดนี่ว่องไวปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บดีมากๆเลยนะครับเออเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรได้แบบคิดอะไรไวทำไวแต่มักจะผิดพลาดแล้วก็มักจะตกหล่นหรือมักจะแบบเหมือนหลงทางได้ประมาณนี้นะครับอันนี้มันเป็นเป็นเป็นความจะเรียกว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็สาวโกะนิดนึงเอ่อผู้ชายก็ขี้ลืมอะไรแบบเนี้ยนะก็เป็นแนวแนวนี้อันนี้ก็อย่าไปถือสาแล้วกันนะครับเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่คิดไวทำไวนั่นแหละก็เลยทำให้ดู เร็วกว่าปกติเพราะถ้าเกิดเราจะไปว่าตำหนิว่าเขาเร็วบางทีเขาก็อาจจะคิดว่าคุณช้าก็ได้แต่เขาก็อาจจะไม่ได้ตำหนิคุณไงถูกไหมเพราะเราอาจจะคิดหรือตัดสินใจอะไรนานเกินไปเพราะเราอาจจะมีแบบมีระเบียบมีแบบแผนมากเกินไปเลยทำให้เหมือนกับว่าคิดเยอะคิดมากอะไรแบบเนี้ยมันก็ต้อง balance สมดุลกันแต่ถ้าเข้าคู่กันได้ทุกอย่างก็ สนุกสนานเฮฮานะครับสำหรับคู่ของคนที่เป็นเมถุนเนี่ยนะครับประมาณนี้เพราะว่าจะไม่ค่อยเบื่อหรอกเพราะเขาพูดเยอะนะครับแล้วก็ติดต่อสื่อสารเก่งอะไรประมาณนี้นะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ